สวัสดีครับอยู่กับพีทเช่นเคยนะวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์นะครับสาขา1นะซอยเสรีไทย 68 ทางเข้าหมู่บ้านพนาสนนะครับเข้ามาแยกหนึ่งนะเป็นสำนักงานใหญ่ของเรานะวันนี้ผมมีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับจะมารีวิวให้ดูว่าคันนี้นะเหมาะสำหรับความคุ้มค่านะครับกับราคาสำหรับคนที่มองหารถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับที่มีปีใหม่ๆไม่น้อยราคาไม่แพง มาดูกันนะครับ คันนี้นะ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab เป็นตัว Prerunner นะเกียร์ manual ปี 2019 เลยนะครับจะได้หน้าหล่อแบบนี้นะครับในส่วนของด้านหน้า ตัวนี้เป็นหน้าหล่อหรือว่าเป็นโค้ครับไฟหน้าไฟอะไรเนี่ย สมัยใหม่หมดก็คือเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟ Daytime Running Light ก็สวยงามนะตามสไตล์ของ Rocco นะก็คือเขาเรียกว่าหน้าหล่อแหละหน้านี้นะครับเป็นหน้ามันเชน นะในส่วนของพวก ไฟตัดหมอกนะจะได้เป็น LED แล้ว นะครับ สไตล์สวยๆแบบนี้ทันสมัยสมัยแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นสีเทานะครับสีเทานี่ดูแลง่ายนะครับจะดำมากก็ไม่ดีนะครับดำมากก็ดูแลยากนะตัวนี้สีเทา ก็ ดูเรียบๆขรึมๆนะครับ คันนี้ปี 19 นะครับใหม่ๆเลย warranty ศูนย์เหลือนะครับ ไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 60,000 โลนะครับวันนี้ก็เปิดอยู่เพียงแค่ 649,000 บาทนะครับ นะเป็น 4 ประตูด้วยนะครับเป็นตัว Prerunner ด้วย นะครับราคา เปิดตัวป้ายแดงก็แต่เกือบ 900,000 นะครับ ประมาณนู้นแหละนะครับแต่ตอนนี้นะมือ 2 ปี 19 ได้สภาพรถใหม่ด้วย warranty ศูนย์ก็เหลือนะใช้กันยาวๆนะครับ แม็กยางนะครับ คู่ตัวรถเลยนะครับสภาพเกิน 90% ใช้กันยาวๆนะครับตัวนี้ก็แม็กขอบ 17 นะมีระบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับก็พ่วงด้วยระบบความปลอดภัยว่าจะเป็น ABS นะครับ EBD แล้วก็ยังมีเรื่องของ TCS มาให้ด้วยนะครับก็เป็นระบบเบรก อุปกรณ์มาตรฐาน นะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ที่เป็น LED แบบรมดำนะครับปรับพับ แบบไฟฟ้า นะ ก็คือความเดิมเนี่ยคันนี้เหมือนเดิมนะผมการันตีไม่มีเรื่องของชนไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ สภาพสวยๆมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับนะมีเบ้ารองกันรอยแบบโครเมียมด้วยอันนี้พวกนี้อุปกรณ์เบิกศูนย์มาเลยนะครับกันสาดข้างติดตั้งมาให้พร้อมเรียบร้อยฟิล์มนะครับติดรอบคัน นะ บันไดข้างนะครับ นะออกแบบเป็นสีดำ นะครับสีดำมีทำลายกันเลื่อนมาให้นะครับแข็งแรง นะ แข็งแรงนะครับใช้งานกัน ยาวๆนะให้ดูในเรื่องของเส้นสายนะครับจะเห็นว่าเนี่ยนะครับเหลี่ยมสันต่างๆสีบางเดิมทั้งคันไม่มีเรื่องของชนไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับ นะ ปี 19 ถือว่ายังใหม่มากยังเป็น new car นะราคานี่โอ้คุ้มมากเลยนะครับ 649,000 บาทได้ตัว Prerunner ได้ตัว 4 ประตูด้วยนะครับ นะออปชั่นตัวนี้เป็น 2.4e นะครับจะได้เรื่องของกล้องนะ เนี่ย กล้องมองถอยมาให้นะครับ นะไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เป็น LED มีข้อดีนะครับเนื่องจากเขาเป็นรถกระบะเนี่ย นะครับตรงท้ายเวลาเราบรรทุกสัมภาระที่มันสูงขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้มันก็จะไม่บดบังนะครับจะมีบางรุ่นที่มันอยู่ตรงนู้นมันก็จะบดบังหรือว่าเวลาใส่ หลังคานะครับมันก็จะบังไปนะอยู่ตรงนี้ผมว่าเหมาะนะครับอันนี้ก็ชอบนะครับกันชนนะครับ ด้านหลังนะ สีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับทำลายกันเลื่อนด้วย นะสภาพสวยสภาพดีไม่มีรอยบุบนะครับไม่เบียดไม่ชนไม่ดุ้ง นะ ช่วงล่าง firm นะครับตามสไตล์ของรถกระบะนะ ตามสไตล์ของรถกระบะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัว รีโวนะ ไล่กันมาดูในรอบคันฝั่งนี้นะครับ กุญแจ นะครับ เนี่ยกุญแจโตโยต้านะครับ ตัว E จะได้กุญแจแบบนี้นะ เป็นแบบรีโมทแบบ Jack Knife Key นะครับก็คือพับได้นะครับ มีล็อกมีค้นหารถมีคลายล็อกปกติ นะครับ นะเป็นรีโมทนะให้ดูในเรื่องของความเดิมนะครับนี่ นะซอกเดิมๆเลยนะครับ นะซอกเดิมๆนะผ่านการคัดสรรมาแล้วนะครับพวกกระดุงงูพวกนี้เขาดึงมาหมดแล้วนะครับดึงให้ดูหมด นะ ในส่วนของ ห้องโดยสารเนี่ย ภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับเป็นเบาะผ้านะตามสเปคโรงงานเลยนะครับได้เป็นเบาะผ้ามีที่วางแขนพร้อมวางที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับเดินทางไกล นะ คือจะให้ดูเลยว่า ตัว รีโว่เนี่ยเห็นไหมมีบันไดข้างด้วยมีมือโหนจับขึ้นลงให้ด้วยเนี่ยตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้จริงเนื่องจากเขาเป็นรถสูงนะครับโหนจับขึ้นปั๊บนะ นั่งได้สบายขึ้นมามีมือจับบนหลังคาเนี่ยพวกนี้ให้มารวมแล้วนะครับ7ตำแหน่งเลยนะครับกันโยกกันเวลารถ นะโยกรถคอนก็ใช้ได้สะดวกสบายองศาในการนั่งหรือพื้นที่ในการนั่งนะครับกว้างนะคือเอาง่ายๆคือไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ รีโว่4ประตูเนี่ยคุณนั่งสบายแน่นอน นะ ยังมีเนี่ยที่ผมบอกที่พักแขนนะครับถือว่าเดินทางไกลนะเดินทางไกลถ้า2บวก2เอาที่พักแขนลงนะครับแต่ถ้า2บวก3เอาที่พักแขนขึ้น คุณนั่งได้นะครับนะพื้นที่ตรงนี้ นะ นั่งได้นะครับ นะคนตัวขนาดผมเนี่ยถ้านั่งได้3คนนะ ถือว่าพอได้เลยไม่แบบว่าไม่อึดอัดมากนะครับ เฮดรูมยังเหลือแชร์พื้นที่หน้าด้าน วางเท้าได้นะครับ กระเป๋าจิงโจ้เก็บสัมภาระเก็บสิ่งของมีเห็นไหม ที่ฮุกที่แขวนสัมภาระ นะมีที่วางแก้วน้ำ มีครบนะครับ เข็มขัดนิรภัยมี ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรงกลางนี่ก็มีนะผู้โดยสารคนที่5นี่ก็มีนะครับซอกทุกข้างทุกประตูการันตีความเดิมมาให้เลยนะครับไม่มีเรื่องของชนไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับอเนกประสงค์นะไฟ ตรงนี้ไฟห้องโดยสารมีมาให้เห็นไหม ใช้งานได้สบายสบายเลยตัวนี้มี ร่องรอยการเจิมมาให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเราก็พอที่จะทำการลบให้ได้อยู่นะครับแต่ความสวยความงามความเดิม นะคือการันตีให้แล้ว เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้ากัน ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ นะ ปี 2019 อันนี้ให้ดูเลขไมล์กันก่อน นะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่ 63,388 กิโล นะปี 19 นะครับ หน้าจอเรืองแสงสีฟ้าแบบถนอมสายตาพร้อมจอ LED ตรงกลางนะครับ นะ เป็นดีเขาเรียกอะไรเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ นะมองง่ายพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเนี่ย ขึ้นลง เข้าออกเห็นไหม ก็อยู่ที่สรีระของเราหรือว่าตำแหน่งการขับของเรา เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดู โตโยต้านะครับ ตั้งแต่เป็นรีโวขึ้นมาเนี่ยจะต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท นะครับเพราะว่าเขา safe ในเรื่องของความปลอดภัย นะ ข้อดีเลยนะครับสำหรับโตโยต้าเนี่ยแอร์เนี่ยเย็นไวนะครับ อันนี้แอร์เย็นไวเปิดปั๊บไม่ต้องรอเลยอันนี้ผมใส่แค่1กับแค่ low นะ เราจะรู้เลยว่า มีความเย็นขึ้นมาอย่างทันใจเลยนะครับ เขามีจอ นะครับ มีจอก็ลิงก์กับ กล้องถอย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ พร้อมมีเส้นกะระยะให้ 3 เส้นนะครับ นะ ก็สะดวกสบายแหละในการถอยเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้บลูทูธได้เล่นเพลงผ่านบลูทูธได้นะครับ entertain นะ CD MP3 FM AM ได้หมดนะครับ นะก็ควบคุมตรงนี้ได้ก็เพื่อความปลอดภัยนะเราไม่ต้องไปละสายตาตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปพะวงกับนี้เรา control อยู่ตรงนี้ได้เลย นะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ นะฝั่งนี้ก็เป็น เอเวอเรสต์นะครับข้อมูลตรงจอ MID ตรงกลาง นะครับ ก็เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีก็ถือว่า 150 แรงม้า นะใช้งานได้กันแบบประหยัดด้วยแรงด้วยเพราะว่าเป็นเกียร์ manual เป็น manual 6 speed นะครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของโหมดด้วย Eco Mode มาให้ Power Mode มาให้ นะครับ ในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะครับได้มา 3 จุดนะครับด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร นะครับ เนี่ยฝั่งคนขับนี่ตรงหัวเข่านี่ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ safe นะครับเพิ่มในเรื่องของ option ความปลอดภัยมานะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว รีโว่ นะยิ่งเป็นรถ 4 ประตูเนี่ย นะเป็นรถครอบครัวได้เป็นรถใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานได้นะครับมันอเนกประสงค์ขึ้นนะอยากโดยสารก็โดยสารได้อยากบรรทุกก็บรรทุกได้ นะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์เห็นไหมเกียร์เนี่ย smooth มากนะครับคือข้อดีของโตโยต้าเลยนะครับและคันนี้เลยนะครับคันนี้เกียร์นี่เข้า smooth มากไม่ว่าจะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3การต่อเกียร์ได้ดีมากนะครับ และเครื่องยนต์เนียนมากนะครับ นะเนียนมากอัตราเร่งอัตราอะไรดีมากนะอันนี้ผม test มาแล้วนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาลองขับมาลองอะไรดูนะครับช่อง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมีครบนะช่อง USB ช่องเสียบ power outlet เนี่ยได้มาเยอะเลยทีเดียวนะตัวนี้มี cool box ให้ด้วยสำหรับคนที่เดินทางและต้องการใส่เครื่องดื่มหรือว่าสิ่งที่ต้องการรักษาความเย็นหรือว่าอุณหภูมิความเย็นได้ นะเราไปดูในส่วนของโครงสร้างห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า นะครับ รถปี 19 warranty ศูนย์เหลือนะครับ นะสภาพเหมือนว่าป้ายแดงเลยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลย นะครับ เปิดมาฝากระโปรงให้ดูน็อตนะครับ นะดูน็อตดูพวกรีซินต่างๆนะอันนี้การตีความเดิมนะ รถมือสองนะครับก็จะมีในเรื่องของที่เราต้องดูนะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้บ้างนะครับนะ มา ตรงนี้ปั๊มโตโยต้า นะครับ พวกนี้ก็เป็นหัวน็อตการขันการไขต่างๆนะ แล้วก็พวกคานนะครับด้านหน้าแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานี่แหละนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะ150 แรงม้าประหยัดด้วยนะครับนะแรงด้วยคือ อัตราเร่งดีนะครับต้องยอมรับว่าอัตราเร่งดีและในเรื่องของศูนย์บริการนะครับโตโยต้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณใช้กันยาวๆเลยอันนี้ก็อาจเป็นเหตุผลหลักที่ทางโตโยต้าเขาขายดีนะเพราะว่า มีการ maintenance หลังการขายหรือการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเราไม่ต้องไปคิดมากนะครับแล้วก็ค่าบำรุงดูแลรักษานี่ค่อนข้างที่จะ พื้นๆค่อนข้างที่จะ basic ค่อนข้างที่จะไม่แพงนะครับนะเหมือนเดิมนะครับคันนี้ถ้าหากใครสนใจนะครับ นะก็ ต้องแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะสำหรับในเดือนสิงหาคมปี 2564 นะครับวันนี้ก็วันที่ 1 สิงหาคม นะวันที่ 1 วันที่ 2 นะครับ สิงหาคมเนี่ยเอาเป็นว่าโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับนาน 6 เดือนก็แล้วกันนะ หมดเขตภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสนใจโปรโมชั่นสนใจรายละเอียดการออกรถนะครับก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะรายละเอียดอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ นะถ้าไม่สะดวก เดินทางเข้ามานะครับเบอร์ด้านล่างนี้โทรมาสอบถามได้ทุกเบอร์เลยนะครับแต่ถ้าหากใครสนใจจริงๆแล้วก็อยากเดินทางเข้ามาดูรถมาดูบรรยากาศนะครับก็เดินทางเข้ามาได้นะครับบริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่มินบุรีนะครับเขตมินบุรีถนนเสรีไทย นะครับสำนักงานใหญ่ก็ถนนเสรีไทยซอย 68 นะครับแยก 1 ทางเข้าหมู่บ้านพนาสนนะครับเข้ามาเจอบริษัทเพชรยนต์ขนาดใหญ่เลย นะก็เหมือนเดิมนะครับนะสำหรับใครที่ชอบรถยนต์หรือว่าเป็น FC ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ